อืม
ไวแท้
นี่คราวนี้ก็ต้องไอ้นี่เหรอต้องดูให้ดีเดินเก่ง
ผูกขาไว้
อืม
อืม
ล่ามล่ามก็ต้องล่าม
<laughs> ล่ามอะ เก๋ไก่เขาเนี่ยคุณยายมีรักยิ้มใช่คุณยายมีรักยิ้ม
อ้าวติดติด
ว้าว
อ้าว
ติดแล้ว
ติด
เดี๋ยวผมร่วงนะ
แน่หมดไปแน่เลย
นั่นนั่นน่ะดิมองไม่เห็นเลยหมดอะ
เห็น แฟนดีพอคนให้แฟนดีเดินดิ
อุ้ย
หืม
โอ้ยให้แฟนดีเดินจัง
โอ้ โอ้น่า โอ้น่า
ทำหน้าปรือมาก แหนไม่เห็นมดเลยเนาะเมื่อกี้พี่เขาบอกมีมดติดแขน
มาเอาตามมาน่อมมาบ้าง
พี่ๆช่วยดูด้วยนะที่นี่มดเยอะมากเลย
เข้าตัวไปแล้วมั้ง <laughs> เข้าเสื้อไปแล้วมั้ง
ยังอยู่ ตามขอบพับเมื่อวานนี้เปิดประตูไป แล้วมันมีจิ้งจกใช่ป่ะมันก็หนีหนูแล้วมันก็ปีนขึ้นไปแล้วมันก็เกาะหัวหนู จิ้งจก
อืม
ยังกับชูก้าไรเดอร์
อืม
มาเดินเดิน
ไปหาพ่อคุณ
เดิน
อ่ะพอคุณล่อเร็วพอคุณล่อ
หาพ่อคุณเร็ว
มา
พอคุณล่อพอคุณล่อไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย
มา อ่ะมา
คุณปู่อยู่กรุงเทพค่ะวันนี้แม่อยู่สุพรรณ
มา
เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนะยี่สิบหกพี่อ่า
มานี่นี่อ่าที่พระคุณนี่มา
คุณแม่มีร้องเพลงที่วัดป่าเลไลมาชมกันนะคะ
เร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
มามาหยิบมาหยิบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> เร็วมาก เอาไปอีกไปอีกไปอีกค่ะคุณหนีหนี
มามา
พ่อเธอไปอีกพ่ออีก
มามา มา
พ่อคุณหนีหนีหนี
มามาหยิบมาหยิบ
เร็ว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 
ฮะ นู่นเอามอนชี้ชี้แล้ว
นี่
หาพ่อคุณเร็ว
นี่แต่ดีนี่มา
เอาเร็ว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 แสนดีเร็ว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 
มานี่นี่โอ้มา
มามามา
เดี๋ยวดำเดี๋ยวทำ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
มามามา
เดี๋ยวทำ อุ๊ย อุ๊ยมีกลองด้วยจะแสบไหมอะ มีกลองจะแสบไหมอะ ฮะ
ฮะ
ว้า ชนหน้าเลย
มาทางนี้พ่อมาทางนี้
อ้าว
มา
พ่อพ่อมาทางนี้
อ้าวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา
เร็วหาพ่อคุณเร็ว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 
ขอบคุณพี่ชุบครับ
มามา
อันดูแสนดีเดิน
มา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 
มา
แป๊บแป๊บจะจะขวบแล้วนะตอนนี้สิบเดือนแล้วนะคะอีกสองเดือนก็จะขวบแล้วพี่ๆไวมาก
มามามา มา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  มามา
มามามา
มา
เอามามามา
มามา มามาเร็วเร็วเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โหซิ่งอะ แสนดีซิ่ง
ทางนี้ทางนี้
ขอพิกัดรถเข็นอันนี้โอ้มีทั่วไปเลยค่ะใน TikTok ก็มีนะ คุณแม่เขียนว่ารถเข็นเขาเรียกว่าอะไรนะรถหัดเดินอะ มีทั้งจัมป์มีทั้งแบบเดินก็มีนะ
มานี่มาลูกมา
มามา
ราคาไม่แรงด้วยค่ะไม่ถึง
กินนมกินนมกินนมแม่เลย
น่าจะพันกว่าบาทมั้งหรือไม่ถึงพันนี่แหละ
พอนมแต่ดีนะ
นี่
คุณพ่อไปไหนคุณพ่ออยู่ไหน
เก็บ สบายเก็บ
นี่ไง
มาทางนี้มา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 
กำลังหัดเดิน
มาเร็ว มาเร็วไปไหนแล้วลูกมุดไปแล้วมาทางนี้มาทางนี้
เร็ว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 
มาทางนี้
ฝากเข้าไปเล่นแผ่นเสียงที่แม่เพิ่งลงไปด้วยนะเพลงแสนดีนะคะฝากด้วยนะทุกคน
นี่
เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักความห่วงใยความคิดถึงนะคะฝากไว้ด้วยอ๋อยี่สิบแปดก็มีงานที่อ่างทองใช่แล้ว
กี่โมงแล้วเรา
โอ้ เขาไปทำไมในนั้นแล้วลูกนี่
<laughs>
โทรศัพท์นู่นน่ะ
ระวังมีมีหมุดอยู่ข้างในปะนะแต่ไปไม่ถึงหรอกไปไม่ถึงหรอก
เอามานี่มา นี่มานี่มานี่มานี่ อาตาเอ
นี
ไปดูน้ำลูกไปดูน้ำน้ำ
่
นะ
ไปดูแม่น้ำดิ
อ่าเริ่มหน้าเหมือนคุณยาย ทรงเดียวกันนะดิทรงผม
โซล่าเพิ่มไป
ใช่ไหมคะ เอาผ้าหนูมาเอาผ้าหนูมาผ้าอยู่ไหน ผ้าหนูอยู่ไหน โอ้ยเบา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 ๆซิ่งจังเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวพ่อ
แสนดีใส่ซิ่งเหรอคะ
ไปต้องครึ่งแล้ว
อ่ะมากินกินข้าวเลยไป
ไป
กินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมารับหนูอีกทีใช่ปะ
ใช่ แม่จะไป
นี่นะวันนี้วันนี้พี่แสนดีส่งต่อชุดส่งต่อเอ่อขวดนมให้น้องนะคะอันนี้นะ อันนี้
อันนี้เหมือนเหมือนกัน
นี่ พี่แสนดีส่งชุดให้น้องๆแล้วก็คือ อาจจะบ้านเราไม่กี่ตัวหรอกเพราะว่ากระจายไปให้เยอะๆเลยนะคะ มีหลายบ้านอยู่ บ้านละสองสามชุดอะกระจายไปแล้วก็ขวดนมบ้านละสองขวดอะไรอย่างนี้เพราะว่าอยากให้แบบ หลายๆบ้านได้ กระจายไปเยอะๆพี่แสนดีส่งต่อชุดค่ะ ชุดดีๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าใส่ไม่กี่ครั้งเอง แล้วก็มีชุดนอนนุ่มๆด้วยมี แล้วก็ขวดนมก็เป็นของพีเจนบ้างแล้วก็เป็นของเพียวลีนอะไรอย่างนี้
อร่อยจังเลย
เอ๊ะ <laughs> กินไหม ให้คุณกินข้าว แม่คุณกินข้าว อืมบาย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  มีนกไหมนะแสนดีดูสิคะมีนกไหมนะ
แต่ดีง่วงยัง
มีนกไหมนะแก้มดึงดัง <laughs> มีนกไหมนะ
น้ำนิ่งมาก
เพราะคนกินข้าว
เบ่งหรือเปล่าน่ะทำหน้านิ่งๆ
อืม
อื อือ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก <laughs> ยังไม่อื้อหรอก แม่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  อ๋อแม่คุณกินข้าวค่ะ แม่คุณกินข้าวค่ะแม่คุณนั่งกินข้าวกับพื้นเลยนะคะ นี่โอ้โห กินไปก็ต้องชมแสนดีไปเงี้ยเหรอใช่ไหม ฮะ เป็นยังไงเป็นยังไง ฮะ อยากกินบ้างเหรอ <laughs> เอาเอาเอา
อะไรอ่ะ
เออเขาทำของเขา มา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 ไป ไป ไปไปไป ไป
กล้องคว่ำ
หืม
เอากล้องหลบก่อน
ทรงผมใหม่ใช่ทรงผมใหม่
เอ้า
อุ้ยไปได้แล้วตี้ใช่ไหมล่ะ
หืม
มากินข้าวพ่อคุณดีกว่า
ไปพ่อคุณชวนกินข้าวค่ะ
เฮ้กินข้าวพ่อคุณ
กินข้าวกับพ่อคุณไหมคะ กินข้าวกับพ่อคุณไหมคะ วายวายวาย ทำไมอะคะ หืม เหมือนเบ่งอะแม่ถือให้หน่อย ขอดูก่อน
แม่ถือ แม่ถือไป
ขอดูหน่อย ขอเช็คหน่อย อ่ะ มาดูดิ ขอดูหน่อยนะ อ๋อใช่แล้วเลย ใช่เลย ขอให้ดาราสาวท่านนี้ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สกันเลย เอาเต็มที่เลยเอา
อ๋อ
ไปไปห้องน้ำ
ดูแม่น้ำก่อน แสนดีไปห้องน้ำแล้ว
ป้า
ตอนนี้น้ำขึ้น น้ำขึ้นน้ำน้ำไหล น้ำไหลแรงมาก
เข้าห้องน้ำแต่ดีเข้าห้องน้ำ
ให้ใครดูวิว
ให้ดูวิว ได้ปะ
เปิด
โอเค โอ้พันหกเนี่ยเอาไม่กินข้าวกับอะไร โต๊ะก็มีไม่นั่งนะนี่
ไม่เอา นั่งดูแสนดี
<laughs> ฝั่งนู้นฝั่งไหนคะ ฝั่งนู้นเราฝั่งตรงข้ามก็มีวัดยาง แถบนี้เป็นวัดยางค่ะ เห็นศาลา วัดยางแล้วก็วัดจันทร์ อันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีน อืม แม่น้ำนะ
วันนี้น้ำขึ้น
แม่น้ำสุพรรณแหละ
เนาะ
วันนี้น้ำขึ้น น้ำหมูเขาต้องชื่นชมเอ่อพี่ๆเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ที่มาเก็บผักตบอ่ะ
เทศบาล
เออ เขาเก็บกันบ่อยมาก แล้วก็มัน ดูสะอาดตามากๆเลยนะคะ น้ำท่วมไหมอ๋อ ก็อยู่มากี่ปีแล้วนะ อยู่มาได้กี่ปี
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมเนาะ
มีแบบขึ้นลง
น้ำขึ้นน้ำลงแต่ไม่ถึงกับท่วมขึ้นมาค่ะ อยู่ติดแม่น้ำใช่ อีตอนที่มาดูที่ใหม่ๆอ่ะ อันนั้นยังไม่ได้ถมที่ก็ท่วมอยู่ แต่นี้ถมมาแล้ว ก็ยังตั้งแต่อยู่มาก็ยังไม่ท่วมนะคะ แสนดีไปเข้าห้องน้ำค่ะ แสนดีขอเวลาส่วนตัวนิดหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ อยู่ศรีประจันค่ะ ตอนนี้อยู่ศรีประจันก็ อากาศกำลังดีนะ ช่วงนี้นะ ฝนตกบ้าง ร่มเย็นใช่ สดชื่นมาก คือตอนนี้ต้นไม้เริ่มสวยแล้วค่ะ ต้นต้นไม้เริ่มแบบเติบโตแล้ว เพราะว่าได้ฝนได้อะไรไปนะคะ อืม ขอบคุณใจส้มค่ะ อย่าลืมไปเล่นเพลงใหม่ของแม่ด้วยนะ ชื่อเพลงว่าแสนดีนะคะ เป็นเพลง เอ่อเขาเรียกความหมายดีๆนะคะ เอาไปเล่นกัน อยู่ที่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ที่หน้า TikTok นะคะ อยู่ถัดจากวัดบ้านกลาง ใช่ อยู่แถบเดียวกับวัดบ้านกลางเลย แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยวัดจันทร์ วัด เอ่อ อะไรนะ พยัคฆาราม วัดบ้านกลาง วัดยาง วัดเยอะมากเลย แนะนำเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากมาไหว้พระเก้าวัด รับรองว่าเกินเก้าวัดแน่นอน ถ้าเกิดใครมาเส้น เส้นที่เป็นแบบเส้นไหว้พระน่ะ อืม เราฟังเพลงใหม่ได้เลย ห้า สิงหาคมนี้นะคะ ฝาก ฝากเพลงใหม่ด้วยนะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อืม เกินเก้าวัดนะคะ เกินเก้าวัด เพราะว่านับดูแล้วอ่ะ เกินเก้าวัดแน่นอน เส้นนี้เลย เส้นตั้งแต่ วัดอะไรนะ วัดต่อใหญ่อ่ะ
ฮะ
ชื่อวัดอะไร
วัดแค
วัดแค ตั้งแต่วัดแคเป็นต้นมาเลยอ่ะนะโห วัดเยอะมาก ยุงเยอะไหม ใช่ ก็ ก็เยอะทุกที่นะ ที่กรุงเทพก็เยอะ ที่นี่ก็โอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ แต่ว่าแมลง แมลงก็เยอะ อืม กินข้าวกัน กินข้าว ที่รักกินข้าวยัง
ยัง
อืม แสนดี แสนดีเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ <laughs> ที่จริงเมื่อกี้ก็ เขาก็เบ่งสักพักหนึ่งแล้วล่ะ มีปลาไหมมีนะคนหาปลากันเยอะมากเลยนะ มีทั้งเรือพายมีทั้งแบบเนี่ยข้างๆบ้านเขาก็มาหาปลากันตกปลากัน อืม ใส่เสื้อน้องหมีเนยอันนี้เสื้อร่วมทำบุญด้วยนะ แม่เปาถ้าฉีดฟิลเลอร์ปากจะสวยโอ้ไม่ไม่ชอบเลย คือคือถ้าเกิดใครชอบก็ก็แล้วแต่คนไปแต่ถ้าเปามีความรู้สึกว่า ถ้าฉีดปากคือแบบหน้ามันเปลี่ยนแน่ๆ ขนาดอันนี้ไม่ได้ทำอะไรคนก็ยังว่าหน้าเปลี่ยน เดิมๆเนี่ยแหละดีที่สุด ช่วงนี้กินส้มตำเกือบทุกวัน สิวเห่อะมาก ฝั่งวัด อืมก็คือฝั่งวัดอ่ะก็คือแบบเขาก็มีเขตอภัยทานเนาะเขาเรียกว่า วังมัจฉาอันนั้นก็จะไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับปลาละแต่แต่เนี่ยบริเวณเนี้ยมันก็เป็นบริเวณที่แบบเขาก็ตกปลากันนะก็คือเป็นเขตที่แบบเลยพ้นวัดมาแล้วอะไรอย่างงี้ อืม อุ๊ยมาแล้วค่ะ <laughs> คนสวยมาแล้วค่ะ
คนสวยเบ่งอื้อไม่บอกเลยเหรอ
<laughs> เขาก็บอกแหละแต่เขาก็นิ่งไปแหละ
ทำนานเลย
แม่ก็ปล่อยให้เบ่งไปก่อน
ทำนี้ด้วยล้างอึปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
<laughs> ขอบคุณล่ะคะ
ปิ๊งปิ๊งในกระจก
ป้ากินข้าวก่อนป้ากินข้าว
ปิ๊งปิ๊งในกระจกเลย
โอ้ทำเสียง
อืม
มันโล่งมันโล่งแล้วใช่ไหมลูก
สบาย
มันโล่งแล้วค่ะ โอเค
ขาลงยังไงคะขาลงขาลงสิคะคุณ
เมื่อกี้ทำไง เนาะ
เออ
ทำเงี้ย
อ๋อ ตอนตอนที่ทำตันอยู่เลยเออ
เออเออนั่นแหละ
ขนลุกขนลุก
อืม
คนลุกคนชัน
ไปนั่งนอนนิ่งเวลาอื้อแตก
แสนดีสวัสดีค่ะพี่จิระพานะคะแม่คุณกินข้าวแล้ว
ไปแล้วแม่คุณจะไปส่งน้ำพริก
อ้าวแม่คุณจะไปส่งน้ำพริกน้ำพริกสั่งได้นะคะ
แม่คุณจะไปส่งน้ำพริก
นอนแล้วนะ
สั่งน้ำพริกได้นะที่แอปเขียวนะจ๊ะ ฮะ
ตักง่ายแล้ว
จะไปส่งน้ำพริกกับแม่คุณเหรอ
อ๋อหนูจะไปกับแม่คุณเหรอ
ครกเบลอ
หืม
กล่องเบลอเลย
บายบายแม่คุณก่อน
จ้าเอ
บายบาย พ่อคุณก็จะไปนู่นนู่นนู่น
อ้าว โอ้ไปส่งน้ำพริกกันหมดเลยเหรอ
อืม
ขอไปดูได้ไหมว่าน้ำพริกไหนนะแม่น้ำน้ำพริกใส่อันนี้มาเหรอ ใส่กระติกมาเตรียมส่ง นี่นะน้ำพริกตำมือนะ น้ำพริกตำมือสูตรคุณบังออน ใช่ไหมคะ ไหนดูดิ นี่ไง
น้ำปลา
นี่ไงน้ำพริกกินกันทุกวันเลยนะคะ แสนดีจะไปส่งน้ำพริกกับพ่อคุณเหรอ
อือนะไป
อืม
กลับลูกไปส่งน้ำพริกดีกว่าบายบาย
สั่งได้ทางแอปเขียวค่ะ แอดบังออนหนึ่งเดียวหนู พิมพ์ฮะ
อุ้ย
ใครที่อยากสั่งก็ ไหนวะ พิมพ์ยังไงวะเนี่ย
ไปพ่อ
แม่แก้วกันละ
เออนี่ไง เดี๋ยวปักหมุดให้นะ บ้านเขียวนะ เป็นน้ำพริกเผาตำมือค่ะ นี่นะ แอดบ้านเขียวไปนะ ที่นี่เลยต้องมีแอดด้วยนะคะ อ่ะ ปักหมุดให้ ปักหมุดนี่เห็นไหม บ้านเขียว ทุกคนน่าจะรู้นะว่าบ้านเขียวคืออะไร <laughs> พูดไม่ได้ อะไรคะลูก โอ้ เห็นขาใครบ้างคะ
ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยแม่คุณจะไปแล้วเนี่ย
ขาคุณพ่อ
บ๊ายบาย
สั่งกันได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ
บ้านเขียวนะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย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 
บ๊ายบาย
กินน้ำปลาร้ายิ่งดัง
อืม
นะ
สวัสดีค่ะ อ้าวตาเอ
เอ๋ อ
สวัสดีค่ะ
แล้วแปดถุงส่งไปที่ไหนอ่ะให้คุณ
สวัสดีค่ะ
อะ
ที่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 แปด
โอ้มีพี่สั่งมาแปดถุง
แปดทุ่ม
กรุงเทพเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไหนนะ
กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
นี่ไง
ที่ไหนนะพ่อ
อะไรล่ะ
สั่งเยอะมากเลยแปดถุง
บางนา
อ๋อ
บางนา โอ้ขอบคุณมากเลย พี่ที่บางนา สั่งมาตั้งแปดถุงเน่
บางนาใต้บางนา
แม่คุณตำเองกับมือเลยนะ
พ่อคุณตำ
พ่อคุณตำแม่คุณนักปรุง
ใช่
นี่ฝีมือคนตำอยู่ตรงนี้นะ ทยอยทยอยกันสั่งมานะคะ <laughs> ฮด
จะทำไม่ทัน
ตำ เดี๋ยวทำไม่ทัน
อืมบายบาย
บ๊ายบายแล้วคุณ
ให้คุณทำหนึ่งทีหอมหนึ่งทีหอมเอาบายบาย
อ๋อ bye bye ค่ะ bye bye
ไป
ต้องจุ๊บด้วยต้องจุ๊บ
ส่งกันแล้วบ๊ายบาย
นี่โอ้โห ไปส่งน้ำพริกกันนะเนี่ย
บ๊ายบายไปส่งน้ำพริกก่อน
แล้วก็มีชุดแสนดีด้วยมี
จะแต่งดีไปส่งด้วย
นี่เชื้อเส้นดี
มีชุดกับขวดนมของแสนดีไปส่งด้วย
อ่า
บายบายค่ะ
เฮ้เดี๋ยวเย็นว่าคุณมาไหม
พ่อคุณมาใหม่นะคะ
อ่าไป
bye bye นะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> หิวกระติกกันกัน <laughs> อ่าไปดูงานสีรถ โอ้โหจ้ะ bye bye ครับ <laughs> อุ๊ย bye bye แม่คุณหน่อยค่ะ bye bye ค่ะ bye bye โอ้อยากไปด้วย
อืมแล้วกลาง
ไปด้วยเหรอ ไปด้วยได้ไหม ไปด้วยได้ไหม โอ้ยชะเง้อใหญ่เลยโถชะเง้อใหญ่เลย
อยากไปนั่งรถนะ
ไปเที่ยวไหมคะ แสนดีไปเที่ยวไหม บอกคุณพ่อเร็ว คุณพ่อ พาแสนดีไปเที่ยวหน่อยค่ะ <laughs> ไหนหันหน้ามาดิคู่แฝด <laughs>
ติดแน่ติดแน่เลยติดแน่เลยติดแน่เลย
โอเค พี่ๆอย่าลืมมาเล่นแผ่นเสียงเพลงแสนดีกันนะคะ ปักหมุดไว้ให้ที่หน้า TikTok แล้วนะ ของคุณแม่นะคะ
ว้า
ขอบคุณมากๆเลย
หืม
ทำอะไรอะ
นอนนอน
<laughs> นอน จับหัวตัวเองกดด้วยนะ
ฟิวมา come on
Come on baby
come here come here
อุ๊ย ไปแล้ว
ไปดูสิไปดูไปเกาะ
พ่อคุณไปแล้ว พ่อคุณไปแล้วค่ะ
ไปดูดิ
อ้าวไม่โอ้นึกว่ากระเป๋าคุณเปา
ฮะ
นึกว่ากระเป๋าแม่คุณ
ไหน
นี่
ไหน
สีเดียวกันกระเป๋าคุณเปา
ที่ไหน
เนี่ย
นี่ไงน้ำตาล
ขาว
อ๋อขาว ฮะ ไหน bye bye แม่คุณที่แม่คุณไปแล้ว
บาย
เดี๋ยว bye bye อ๋อ bye bye ค่ะ bye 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 แบมือด้วยสิคะลูก bye bye อย่างนี้ bye bye แบมือด้วย เอาไปดูไปดูเร็ว ไปดูเร็ว ไปดูเร็ว ไปดูไปดูไปดู เอาไปดูไปดูเร็ว ไปแล้ว ไปแล้ว แสนดีร้องไห้บ้างไหม ร้องบ้างไหม
น้อง
ร้องบ้าง เนาะ <laughs> bye bye
ตอนเจอคนแปลกหน้านะ
เออ ตอนนี้เริ่มเริ่มจดจำคน
อันดี
ถ้าแปลกหน้าก็จะร้องหน่อย
เฝ้าเฝ้า
ฮะ
เฝ้าประตู
ใคร
อันดี
อ๋อแสนดีเฝ้าประตู
เฝ้าเป็นกะทิ
เดินชะเง้อด้วยนะชะเง้อด้วยนะ
เห็นลุงพันธุ์ไหมเออนั่นน่ะลุงพันธุ์เป็นเปิดประตูไง
อ๋อ เหรอ อ๋อโอเค แม่คุณไปไหนแม่คุณไปส่งน้ำพริก แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปกาญจนบุรีกัน มีธุระที่การกันนะคะ
อันดี อันดี
แสนดีขา แสนดีขา
ไปแล้ว
แสนดีอยู่ไหน โอ้ <laughs> อ้าว ทำไงดีล่ะ โถเศร้าเลย
ทำเป็นเหงา
เหงา เหงา
เหงาไปเลยเหรอ
เหงาอะ แสนดีเหงานะพี่พี่ อืม อยากไปด้วย ไหนคะ ไหนคะ โอ้ จะเปิดไปเลยเหรอ จะเปิดไปด้วยกันเลยเหรอ ฮะ น้ำพริกเหรอถุงละร้อยห้าเก้าครับ
แต่นี่ไปนอนอีกตื่นมากินข้าว
ถุงละ อืม นอนมาแล้วเนี่ยค่ะ
ให้ไปนอนอีกตื่นรอบหนึ่งนอนไปรอบเดียว
อืม นอนตอนบ่าย ใช่รู้ว่าเปิดตัวนี้ใช่ ตาเอเหรอตาเอเหรอคะใช่ไหมคะ
นอนไปรอบเดียว
เปิดประตูยังไงคะเปิดประตูอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราไปดูข้าว
อย่างนี้ใช่ไหม
อุ่นข้าวจะดีไว้ จะได้เย็นตื่นมากิน
อืม
นอนไหมนอนกับป้าหรือเปล่าคะ
นอนไหมคะ
แต่นี่จะนอนกับใครคะ
นอนกับแม่หรือนอนกับป้าดีคะ
นอนกับใครคะรับมา นอนกับใครคะ
<laughs> โอเค อืม <laughs> โอเค วันที่ห้าสิงหาคมนี้นะคะฝากเพลงใหม่ด้วยชื่อเพลงว่าแสนดีนี่ไง อยากกอดเอาไว้ ให้นานให้นานตราบจนนาทีสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งฉันหายไปขอให้เธอยังหายใจโปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเสมอ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอคอยให้เธอกลับมาอยู่นะ ฉันมีแรงเมื่อเห็นเธอขอแค่เพียงได้พบเจอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ตบมือ <laughs> อืมอ่ะบอกพี่ๆฝากด้วยนะคะวันที่ห้าสิงหาคมนี้นะคะ มาฟังเพลงคุณแม่กันนะคะโอ้ไวไวไว จ้าจ้าเหรอโอ้ จ้าขอบคุณจ้าฝากด้วยนะจ้า ช่วยคุณแม่ขายของ ชื่อเพลงว่าแสนดีนะทุกคนมันเป็นเพลง ฮีลใจเป็นเพลงรักเป็นเพลงคิดถึงเป็นเพลงห่วงใยนะคะก็
เอ๊ะ
รักใครห่วงใยใครก็เอามาเล่นแผ่นเสียงกันได้ตอนนี้เปิดให้เล่นแผ่นเสียงกันแล้วนะคะ
เอ๊ะ กินน้ำไอ้นี่ก่อนนะ กินน้ำแดงมะนาวไหมคุณเอ๋
ที่ไหนคะ
กินไหมพี่เห็นมีมีมีอะไรนะ แช่
เออชมพูบอยเหรอ
โซดา
เอาโซดา
ได้มาดิ
แล้วน้ำแดงเอามาจากไหน
จะทำน้ำแดงโซดาไง
แล้วเรามีน้ำแดงเหรอ
โอเคสวัสดีไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไปทานข้าวก่อนนะคะ
พี่เห็นขวดใส่แม่
บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อน
มีพี่เห็นในฝาน่ะ
สวัสดีบ๊ายบายเร็ว คุณแม่จะลงไลฟ์แล
จะดีไปนอนเลย้ค่ะ
วเดี๋ยวแม่พาไปนอนก็ได้แม่พานอนบ๊ายบายค่ะ
ไปนอน อืม
บ๊ายบายค่ะ
ป้าจะชงน้ำแดงป้าจะลดหุ่น
น้ำแดงเนี่ยนะ ใส่น้ำแดงไปครึ่งขวด
เอาบ๊ายบายจ้ะ
อ่ะแสนดี bye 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 พี่ๆยังไงลูกแสนดีไปแล้วนะคะ bye bye นะพี่ๆนะเดี๋ยวมาใหม่นะคะ bye bye อย่าลืมไปเล่นแผ่นเสียงแสนดีกันด้วยนะคะ อืม ห้ามมา เอ๊ะ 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 ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย <laughs> โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอารถ <laughs> เดี๋ยว โอเคค่ะ ฮะ bye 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 ยังไง bye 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 ค่ะ รถแสงเอง bye bye นะคะพี่พี่ bye bye